สวัสดีครับ เราเจอกันอีกแล้วนะครับในคลิปนี้ผมเก่ง CST นะครับ คลิปนี้ผมจะพามารีวิวและสอนการใช้งานของนี่เลยครับ อันนี้คือเครื่องวัดความลึกท้องน้ำนะครับ ยี่ห้อ HawkEye รุ่น DT1H สีแดงนะครับ เดี๋ยวเราดูไปพร้อมๆกันนะครับว่าในกล่องนี้นะครับเขาจะให้อะไรมาบ้าง ตัวเครื่องจะเป็นแบบไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ โดยเครื่องนี้นะครับสามารถวัดความลึกนะครับได้ที่ เก้าสิบ เมตรเลยนะครับ แล้วก็ยังสามารถวัดอุณหภูมิของน้ำได้นะครับ เมื่อเราหยิบขึ้นมารูปทรงเขาก็จะลักษณะคล้ายๆกับกระบอกไฟฉายนะครับ สิ่งแรกเลยที่เราเห็นก็คือนี่ครับ มีหน้าจอแบบดิจิตอลนะครับ ที่เอาไว้บอกระยะแล้วก็บอกอุณหภูมิของน้ำได้นะครับ เครื่องนี้ยังสามารถกันน้ำนะครับได้ถึงระดับ ไอ พี เอ็กซ์ แปด ที่ความลึก หกสิบ เมตรครับ เรียกกันว่ากันแบบสุดๆเลยครับ
กันแบบสุดๆเลยครับ
หน่วยที่ใช้วัดมี สอง หน่วยนะครับ ก็จะมีหน่วยเมตร แล้วก็หน่วยฟุตนะครับ สามารถเปลี่ยนสลับได้โดยการสไลด์ตรงนี้นะครับ นี่ วิธีการเปลี่ยนหน่วยนะครับ เราสไลด์ค้างไว้แบบนี้นะครับ ให้หน้าจอกระพริบ พอหน้าจอกระพริบปุ๊บเราปล่อย แล้วก็สไลด์อีกทีหนึ่งหน่วยฟุตก็จะเปลี่ยนเป็นเมตร หรือที่เป็นเมตรก็จะเปลี่ยนเป็นฟุตแล้วแต่เรานะครับ มาดูในส่วนท้ายของตัวเครื่องกันนะครับ เมื่อเปิดตัวท้ายขึ้นมานะครับ บิดออกมาแบบนี้เราจะเจอนี่ครับ อันนี้คือหัวที่เอาไว้ใส่ถ่านของตัวเครื่องนะครับ ถ่านที่ใช้ก็จะเป็นถ่านทั่วไปขนาด เก้า โวลต์นะครับจำนวน หนึ่ง ก้อนเท่านั้นครับอ่า ถ่าน หนึ่ง ก้อนนะครับ สามารถใช้งานได้สูงสุดนะครับถึง ยี่สิบห้า ชั่วโมงเลยนะครับ นี่อันนี้คือใส่แล้วนะครับ แล้วก็จะใส่เข้าไปในตัวเครื่องแบบนี้นะครับ แล้วก็บิดกลับ เท่านี้ครับ เราก็สามารถใช้งานเครื่องตัวนี้ได้แล้วครับ นี่สไลด์หนึ่งทีอ่าไฟขึ้นแล้วเรียบร้อยนะครับ ส่วนวิธีการใช้งานเบื้องต้นของเครื่องนี้นะครับ ก็แค่แกะซีลออกให้หมดเลยครับ อืม แกะซีลออกหมดแล้วเราก็ไปจุดที่เราจะทำการทดสอบนะครับ แล้วก็เอาส่วนหัวนะครับ ที่เป็นสีดำตรงนี้นะครับ จุ่มลงไปในน้ำนะครับ แล้วก็ทำการสไลด์ปุ่มตรงนี้หนึ่งทีนะครับปุ๊บจอก็จะแสดงค่าที่ได้ออกมาทั้งหมดเลยครับ ทั้งระยะแล้วก็อุณหภูมิของน้ำนะครับ เท่านี้เลยครับ ใช้งานง่ายๆครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่าการใช้งานจริงนะครับ จะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ตามมาเลยครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ในสถานที่นะครับ ที่เราจะทำการทดสอบเครื่องนี้กันนะครับ โดยเราจะทำการทดสอบเครื่องนี้นะครับ กับน้ำในแท้งตรงนี้นะครับ ว่าผลที่ได้นั้นจะเป็นยังไงนะครับ ตามมาดูกันเลยครับ
ครับ
ผมจะทำการเอาส่วนหัวของเครื่องนี้นะครับ จุ่มลงไปในน้ำนะครับอ่าแล้วก็สไลด์หนึ่งที ค่าที่ได้อันนี้คือความลึกของน้ำนะครับที่ หนึ่งจุดสาม เมตรนะครับ แล้วก็สไลด์อีกหนึ่งทีเพื่อเปลี่ยนครับ อันนี้คืออุณหภูมิของน้ำนะครับ อุณหภูมิของน้ำจะอยู่ที่ สามสิบจุดสี่ องศาเซลเซียสนะครับ น้ำในแทงนี้นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว แล้วก็สอนการใช้งานเบื้องต้นนะครับ ของเครื่องวัดความลึกท้องน้ำนะครับ ยี่ห้อ HawkEye รุ่น ดี ที หนึ่ง เอช นะครับ สีแดงตัวนี้นะอ่าสำหรับใครที่สนใจนะครับ อยากเป็นเจ้าของนะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ CST ของเราเลยนะครับ ก็สุดท้ายนี้นะครับ ขอฝากไว้เหมือนเดิมนะครับ ผู้นำด้านเครื่องมือสำรวจ อุปกรณ์ทดสอบทางโยธา บริการครบวงจร สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ